สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ท่านจำได้ไหม เป็นวันสำคัญนะครับ อืม ยี่สิบสี่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบสี่มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทย เปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบอบ ประชาธิปไตย ดั้งเดิมประเทศไทยเรานะครับก็ ปกครองโดยระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็คือระบอบประชาธิปไตย ก็อยู่มาอยู่มานะครับก็คณะราษฎรนำโดยนาย แปลกขิตสังฆะนายประดิษฐ์มนูญธรรม นายพจน์พหลโยธิน ขอเอาสามท่านนี้ก่อนนะครับแล้วก็คนอื่นๆร่วมกัน ตั้งเป็นคณะราษฎร ปฏิวัติรัฐประหารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ขอเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยใช้กำลัง ตำรวจทหาร ข่มขู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเพื่อขอเปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ท่านโอนอ่อนผ่อนตนผ่อนปลน คือ ท่านไม่ให้เกิดไม่ให้เกิดการนองเลือดขึ้นในประเทศไทย เพราะว่าการปฏิวัติระบบกษัตริย์ จากระบบกษัตริย์ที่จะมาเป็น ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยในหลายประเทศนะครับ ก็เข่นฆ่า ฟันกัน ทำให้เลือดนองแผ่นดินมามากมาย มหาศาลในหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส นะครับ หรือแม้แต่ประเทศรัสเซีย หรือประเทศ ที่ปกครองโดยกษัตริย์เนี่ยครับก็ เพราะเขาถือว่าเพราะเขาคณะปฏิวัติถือว่า ระบบกษัตริย์เนี่ยจะต้องกำจัดให้หมดไป เพราะถ้าไม่กำจัดหมดไปเนี่ยก็จะเป็นหอกเป็นหนาม เป็นหอกข้างแค่ในในการปกครองในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นนะครับ นาย ประดิษฐ์มนูญธรรม หลวงประดิษฐ์มนูญธรรมหรือนาย ปรีดีพนมยงค์ นายแปลกขิตสังฆะ แล้วก็นายพจน์พหลโยธินนะครับก็หลังจากที่เปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จแล้ว ก็ได้เลื่อนชั้นเลื่อนยศเป็นตำแหน่ง สูงขึ้น นายแปลกขิตสังฆะก็ได้เป็นจอม ปวกเจ้าจอมพลแปลกพิบูลสงคราม นายประดิษฐ์นายปรีดีพนมยงค์ก็ได้เป็น หลวงมนูญธรรม นายพจน์พหลโยธิน ก็ได้เป็นพลเอกพหลพลพยุหเสนา นี่นะครับก็คือผลที่จากการปฏิวัติรัฐประหารก็ต้องนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็น บุญของประเทศไทยนะครับไม่มีการนองเลือด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็ไม่อยากจะให้มีการ นองเลือดท่านก็ยินยอมแต่ท่านก็ เขียนเป็นบันทึกไว้ว่า ขอสละอำนาจของข้าพเจ้าที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยให้ราษฎรปกครองให้ประเทศไทย ให้ราษฎรของประเทศไทยไปปกครองดูแล ตามที่ เห็นสมควร นะครับแต่ว่าก็ไม่ให้คณะบุคคลใดคณะหนึ่งเอาอำนาจของพระองค์เนี่ยไปอ้างเพื่อประโยชน์ของส่วนตัว นะครับแต่ก็ อย่างว่านะครับความ โลภความโกรธ กิเลสตัณหาอคติโมหะของมนุษย์มันมีมากมายมหาศาล โลกนี้นะครับก็ทำให้มันวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะความโลภความโกรธความหลง เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญก็คือประเทศไทย เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับผม